จะมันอาจจะมันอาจจะไปแทงไหนดีวะถึงไหมวะเหมือนไม่ถึงเลยอะบูมเอาล่วงมันอันนี้มันคอมแมปมันล่วงแต่บูมสั่งมันดาคาลิดดิอู ยังไงเอลเดอร์จช่ปะสปิริตเวียนโบนใช่ไหมใช่รู้แค่นั้นแหละคิดอะไรของมึอเนี่ยไอ้หนูร้องอกตาผมทำไมอ่ะไม่มไม่พิ่ปหาเองมันบอกมันมันบอกรักรักนัทวฒิคือม,มันมันเห็นไม่ได้ไงี้ยผมใส่ชุดใส่เสกียนซะีโนกีเนี่ย ศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยอ๋อโอ้ยเชี่ยวหูกูเป็นยิดเดียไอเวรนี่มันเรียกความกัดสี่ห้าตัวได้ไหมเนี่ยเอาแบบมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงเนี้ยเรียกมาถ้าทำได้ก็มันไลแล้วน่าลองนะมีคนเคยลองนะเรียกมดนไปไม่นอนแล้วคืนนี้กูว่านั่นพอเริ่มจับทางได้ก็ไปไหนก็ไม่ลุก เอาดิเอาดิไปไป,ไปเลยไปเลย, <c oughs> เลยสู้กันนะตาบุมเก็บอันนีบบ้กันเก็บชายทับบอลกัมนมันกลับมาแล้วกล,กลับได้ไงไอ้ยคนล่อบินยิงจับเต็นอ่ะหวายปรากฏว่า,วามันไม่ทำอะไร อ้ตัวมันใหญ่เราติดปกตินี่ผมว่ามันตัวใหญ่แปลกๆวะไม่ได้เนี่ยเนี่ยได้ทีละตัวไปลองอะไรปกยกได้ทีละตัวมันมีเนี่ยมีเเอด้วยไดกลสองตัวในแมปก็ือว่าบุญแค่ไหนแล้วที่เราได้เจอเนี่ยไอ้ไอ้ไอลืมไปว่าลูกหน้ามันจะมันจะเอเรื่องนี่หว่าเห็นไหมคิดว่าใช่เออติดสัตว์ลุงไข่ใจไว้ลุงไม่เชฟ เจ็บเอาไว้ก่อนเออเออกูเจ็บแล้วก็ได้ตีกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมตามไปเอาอีนี่อู้่างั้นแล้วตะบูมด้วยมันกูวิ่งเกินเกินดอกอีฮามันใส่เร้ไว ได้แต่บุ้งโซก้วจับหน้ามันชอบเป็นไงมึงกวางเดียร่วงเลยเป็นไงเอ้าไปทำกวางคอยทำเดียร่องเดี๋ยวเดี๋ยวคตรคงจะแล้วคตรละคคตรกวางละโคตรกวางแล้วเฮ้ยอ๋อแล้วเหรออันนี้ผมสับสนสับสนนิดนึงเดี๋ยวไอ้ที่ส่วนตัวมาแต่ในไลฟ์ที่ว่าเฮ้ยมันไม่จริงนะเว้ย เฮ้ยอไงงันเออไม่ไม่ดีเยออรู้เลยผู้ชาชอบแือนันเลยเฮ้แต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่หรอกยิงทีตะบูมเออบูมไม่ดีเละมันยิงไม่ถันไงมันตามมันแดงก่อนมันพอมันฟินไม่ไปก็รู้แล้วว่าว่ามันแดงแน่เอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อเกาะูเกาะสิบูมปปป ไม่มีเกียรตินี่ก็ตีตีเข้าแรงนะวแ้วนะโอ้ยโดนแน่เนี่ยตเด้นยนะเอ้านัทวฒิว่าไงอ่ะอะไรวะตุ๊กตเก็บแตกดาบเต็มก็ครีจะได้ใช้เท่ไหน่เหมือนคนตายเฉย ก็นั่นแหละตีลงไปก่อนโอ้โวิ่งมาเสียบกูวิ่งมาเสียบกูจะจ้าได้เวรได้เลยครับกูไม่เจอเอา้ากูแอบ,บแล้วไงครับกูไม่เจอหรอกเอา้าเออหน่าทุกอย่างไปไปด,ด้วยกันต่อนรับมาแล้มีดลอก,ก่อนไปไงเออได้แบ่กูหรอได้แบบคุณหรอ ยาก,กไาไ็ได้ผมสัตว์ได้เลยปุ๊บโอ้ยอะไรนี่ต้อนรับกันงี้เดี๋ยวคนเรามันไม่ใช่คนม,ม,มันเป็นมันเป็นแย่มันคือแง่มันคือแง่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่แตแตโอ้ยผมพึงม่งไม้มันเล็งผมอ่ะ ก็มันก็มันบอกแค่ก็มันถามไงว่ามึงจีทำไมกูไว้ไงมึงทำไมเกรงไงไว้เหรออะไรเงี้ยกูช่วยแล้วช่วยแล้วโซจิจ่แาแพนด้าล่วงอะไรมาอยู่กลางเขาด่ามึงสิสู้สู้ค่ะสู้สู้ค่ะคุณก,การ<า>เขาด่ามึงไงผมว่าแสบใจนะ เฮ้ยดินอะไรล,ลงไปไมงล,งลงวะเอาใจแดงด้วยตุกต๊กตุกต๊กตุ๊กตุ๊กขอบคุณขอบคุณเจนะจ๊ะที่เขาจ่อเขาใจให้ลุง ยังเกินไปหัวหน้าแมนด้วยนะไม่โดนตัวแฝดไปถึงไม่ได้เฉยอ่ะเราเราเราไปแล่เงินทางไปเนี่ยฮะพอได้แกดกต่อพอได้แกดกต่อบอกเลยโอ้ ไปเด๋อเด๋ได้จังนะก็มันกระแปมอยู่นั่นแหละพ่นมาถือค่นมาหนึ่งล้าเก่งมากไอตัวเล็กเก่งมากเปลี่ยนเป็นเรียกเจคนน่ารักได้ได้ค่ะอยากครู้เลยบุ๋มอยากคุรู้แบบไหนไม่ลงต้องเรียกอย่างงี้ลงมีมีโดนต่อยเอ๊มีโดนต่อย ไห้รู้แล้วกูแบบไหนเนี่ยให้เน,บบนี่ยงแบบเน,นี้ยคุณซึ้งแล้วผมไอ้ไอ้ไอเนี่ยลงรู้ไหมทำไมหมีแพได้างตาดำตนัต่อยแอมอลุกละละอะไรนี่โบราณมากเลยจริงไหมลนะ่ะดูสิารกแรกก็เป็นหมีแหละพอมีดนต่อยปุ๊บผมตาเลยดำไงผมตาดำก็กลายเป็นหมีแพนด้าต้องคเขียวไม่ใช่หรอวะ มันยังมันยังมันยังไม่คำ้ำมันยังไม่ค้ำมากเลยูเขาใครมอยู่ดีนีเนี่นยเตือนได้แต่ว่าไม่ติด สแปมาอะไรนะนี่ตอนนี้ไม่หยุดแล้วจเจ้าโ,เนนโมเป็นดินี่ยโหมึงยิงหลังกูแบบนี้เลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจตจ้าที่เขาจ่อ,อเขาใจให้ลงุงพี่โจ๊กนอนกี่โมงครับเออจบตัวนี้ก็ว่าจะนอนแล้วละครับก็ว่าจะลงแล้วครับลงเลยลงตอนนี้เลยฮะ เมื่อกี้่อนี้ไลฟ์ไงบุ้มนี่ไงบุ้มนอนแล้วบุ้มนอนไปแล้วเมื่อกี้ไงตอนก่อนลุงอีกตีหนึ่งรอบค่ะสองรอบนี่ถือประมาณห้าทุ่มนี่แหละประมาณห้าทุ่มนี่แหละอ่าไปสองรอบแล้วไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้รอบเดียวทำไมเจ๊ไม่ถามบุ้มบ้างไงว่าบุ้มนอนกี่โมง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจสมชายสมชายสมชายเขารับตอนไหนสมชายอุ้ยแม่งเ,เขาพิมพ์ครับเลยทำออยัไรวะกอหัวยิ่งเหนี่ยสักทีเธอเฮ้ย เอากูเพ<ป><ป>ิ่งลงมาเสียบเสียบกูต้องปักเลยทำไมไม่เสียบบูมอ่ะก่โดมกันนั่นแหละพร้อมกันนั่นแหละใช่าใไหมหลบหลบพ้นนะสองสองทีแรกอ่ะทีที่สามไม่เหลือ ดูนี่เดี๋ยวมันเล็งผมอย่างเดียวแน่ๆตีตัวอะไรหรอคะอันนี้วัคานาจ้าอันนี้แย่จริมนะจ้านะโอ้โหจิ้เล่นตุณน้อยแล้วเล่นตามกูจังเลยนะแ้ฮะเจยังไม่เคยเจอหรอชดตี้ไปวัคานาส้มนะได้ของดี ลงเขาไม่เคยขาไม่เคยเจอว่าคณะส้มแต่เขาไปตีไอตัวที่เรานอนแมวสามสีรอบอะ่ะตัวอะไรนะตัวแรกอะ่ะมีเอวไปไม่ถึงคเขาไปตีมา,าแล้วนะส้มอะ่ะไปไม่ถึงนะเขาบอกคณะส้มตียากกว่นนานะมีเอวส้มนะใช่ไงแต่ตัวที่ตียากสุดนี้น่าจะเป็นไออันนี้ลาจังล <laughs> าจังส้ม <laughs> <laughs> ต,ตีไงไม่ได้ อย่าไปเรียกชื่อมันย่อดสิดย่าไปเรียกชื่อชื่อมันให้เต็มๆสิต่ว่ปิดฐานเลยแต่ว่าเปิดทานไหมไม่อยากได้หางอะ่ะเปิดทางให้ผมสิออจริงๆน่าจะไม่ได้หรอกว่าหางได้ยังก็ไม่เปิดมันจะตัดได้ไงละ่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะรู้ไม่เคยเปิดนี่ตัดได้ทุกทีเลยทีนี้มึงอะไม่ไกลแค่อยู่เหรอตายแล้วโอ้ไม่ตุยตัดหางตัดหางตัดหางหางอ่ะไม่อยากทำไรสัตว์เลยเนี่ยห่างไปห่างมันไม่มีแล้วไม่ใช่หรือวะยังเลยรู้ยังได้นี่นาค่ะ ัไม่มีหาขาดแล้วมันไม่มีเขียนไอ้แกเนี่ยหาไปไม่มีแล้วเนี่ยมันขาดเลยได้วยมเก็บอกว่าหาไมนสุดหาสุดนานแล้วะตอนนไหวก็ถึงบอกไงว่าไม่รู้มันขาดตรงไหนไม่ถ้าถามถ้าจังหวะเมื่อกี้ตรงที่ตอนใช่ตอนก่อนที่มันจะหนีมาเนี่ยจังหวะนั้นมันกระตุกเหมือนไอ้นี่เหมือนหาขาดเลยแต่มันไม่เห็นหาไงลงไม่รู้หาอยู่ตรงไหนมาตอนเป็นก็ไปเนี่ย Nhưng cái lại Hãy subscribe cho kênh